สิ่งสำคัญในการจะร้องเพลงเด็กๆให้เด็กประทับใจ จริต เสียงหลบ เสียงสูงและ จินตนาการ วันนี้เสนอตอนร้องเพลงเสียงเด็กๆทำอย่างไร
ครับแต่ต้องจินตนาการยังไงอะครับ
การจินตนาการเราก็ย้อนวัยเราลงไปสิ นึกลงไปย้อนไปสัก40 ปีเลยนึกถึงตอนนั้นเราประมาณสัก5 ขวบตอนเราอยู่เด็กอนุบาล
แล้วจริตอะครับแต่ต้องทำยังไง
จริตก็เหมือนว่าที่เราอ้อนพ่อแม่เวลาอยากได้ตุ๊กตาอยากได้รถบังคับอยากได้ของเล่นเด็กๆอ่ะแม่ครับแม่ครับอยากได้นั้นนะครับแม่ครับอยากไปเที่ยวสวนสนุกอะครับประมาณนี้แหละคือจริต
แล้วข้ออื่นๆล่ะจ๊ะ
เสียงเล็กเสียงน้อยเสียงหลบเสียงสูงมันก็คือตอนนี้เราไม่มีเสียงแบบนั้นละเราก็ต้องคือดัดมันคือการดัดลงไปให้เสียงมันเล็กลง เล็กลงและสูง มันจะไปเข้ากับความเป็นเด็กซึ่งเล็กลงและเสียงสูงเหมือนท่านหญิงท่านหญิง ท่านพี่ น้องหญิงคล้ายๆกันเลยเพลงนี้เอาลองไปฝึกกันดูแล้วจะทำให้เสียงเราเด็กลง เพลงนี้ชื่อว่า Her My Own น้องน่ารักน่ารักเลย รู้ไหมพี่เขาพี่น่ารักเท่าไร พี่เคยเบื่อไหมที่ต้องน่ารักอย่างนั้น ยังกับเจ้าชายที่เคยเห็นในนิทานทำหนูให้มีอาการหยุดรักไม่ได้ อยากเป็นเจ้าหญิงจัสมินจะพาพี่ฟินขี่พรมกับหนูอยากเป็นเจ้าหญิงนิทรารอพี่ขี่ม้ามาจุมพิษหนูอยากมีเวทมนต์คาถาจะเสกพี่มาให้เป็น my boo อคิโย คอนเฟโดนะโมนะโม love you love you.